สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Isuzu D-Max นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว สเปค RAM สาม ROM สามสิบสอง CPU แปด Core นะครับ ยี่ห้อ ALPHA COUSTIC รุ่น GOLDSERIES นะครับ คันนี้ก็ติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ เป็นยี่ห้อ Sirocco นะครับ นี่ครับ ตำแหน่งติดตั้งกล้องก็ตรงนี้เลยนะครับ เป็นกล้องแบบต่อเข้ากับจอ Android นะครับ ไม่มีจอแสดงผลที่ตัวกล้องนะครับ ไม่รบกวนสายตาเวลาขับขี่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชุดกล้องบันทึกหน้าหลัง Sirocco เนี่ยก็เป็นกล้องถอยได้ในตัวนะครับ เมื่อเข้าเกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหลังให้นะครับ อันนี้ในส่วนของกล้องหลังนะครับ และในส่วนของกล้องหน้ากล้องบันทึกเหตุการณ์ เข้าที่แอปกล้องนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นมุมมองด้านหน้าให้นะครับ หากต้องการดูวิวด้านหลังก็กดปุ่มสลับตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มนี้ หากต้องการดูไฟล์เหตุการณ์ย้อนหลังกดปุ่มนี้ครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ก็จะมีไฟล์วิดีโอโชว์อยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟล์เหตุการณ์ด้านหน้าก็กดสลับตรงนี้ครับ ก็จะโชว์ด้านหน้านี่ครับ ในส่วนของฟังก์ชันความบันเทิงนะครับ YouTube นี่ครับ การประมวลผลของสเปค RAM สาม นะครับ นี่ประมวลผลไวนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บ นี่รีวิวสดไม่มีตัดต่อนะครับ นี่กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ประมวลผลไวมาก ซี พี ยู ประมวลผล แปด core นะครับ จอทั่วไปนี่จะเป็น ซี พี ยู สี่ core นะครับ แต่ตัวนี้ ซี พี ยู แปด core นะครับ ภาพชัดแจ๋วนะครับ คุณภาพเสียงดีสุดยอดนะครับ ตัวนี้
บอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจจะหลอกจะลวง
เมื่อเข้าเกียร์ถอย
แต่ต่างคนต่างมา
ก็ขึ้นภาพด้านหลังให้เลยนะครับ แบบนี้ออกจากเกียร์ถอยก็กลับมาหน้าปกตินะครับ
บอก ต่างแกล้งเป็นห่วงก็จะมาลวงมาจับให้น้ำใจ
งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่น ปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เดี๋ยวให้ดูตำแหน่งติดตั้งกล้องหลังนิดนึงนะครับ
บอกไม้บอกมือมาด้วยกันนะคะ
นี่ครับ คันนี้ไม่มีกันชนท้ายนะครับ ติดไว้ตรงนี้เลยนะครับ เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ แล้วก็เป็นกล้องถอยในตัวเดียวกันนะครับ two in one นะครับ กล้องบันทึก Sirocco นะครับ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวน์ครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ